โดยท่านผู้ใหญ่กิตติศักดิ์พงษ์บริบูรณ์และประธานกรรมการชุมชนคณะกรรมการชุมชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องหมู่ที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
ครับอ่าปรบมือให้เป็นการต้อนรับนะครับ และก็ตามด้วยขบวนของ
นางนพมาศ
นางนพมาศนางนพมาศ
อ่าที่นี่นางนพมาศเขามีแต่หน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรา
สวยๆเนาะ <laughs> ถือกระทงสวยชุดก็สวยคนก็สวย่นะครับพร้อมเต็มที่นะครับ
ใช ค่ะ อ่า
ยินดีมากๆเลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญนางนพมาศรายงานตัวด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าอันนี้ก็โอ้โหนำขบวนกระทงมา อันนี้ไม่ขึ้นรถครับ เดินน่าจะเป็นหมู่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ขบวนเขายาว อันนี้เป็นกศนใช่ไหมครับอ๋อลืมขอโทษทีนะครับ อ่า
อ่ะอันนี้นะคะเป็นขบวนแห่กระทงนะคะจากการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสังนำขบวนโดยท่านผู้อำนวยการนุจรีส่องศพผู้อำนวยการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระสังข้าราชการครูพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ
ครับ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะครับ <laughs> นะครับ
อ่ะ อ๋อนางนพมาศของกศนอำเภอกระสังค่ะ
เออนี่ไงกองขส กระสังน้ำนพมาศสวยมาก อันนี้มาในธีม
มาในธีมสีม่วงชมพู
สีม่วงชมพูกระทงข้างหน้าสวยด้วยนะครับอ่า
อ๋อสวยมากๆเลยนะคะ
เป็นรถที่ประดับตกได้งามใช้แค่ผ้าขาวม้า
อ่า ผ้าขาวม้าค่ะ
ก็สวยได้
สลับไปด้วย
เออ
ผ้าลูกไม้ด้วยนะคะอ่า
เออ นะครับ สวยงามมากนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของตรงนี้นะครับ
และ
มาในธีมเสื้อสีชมพูนะครับ ผ้าถุงเป็นผ้าถุงตีนแดงนะครับ เป็นผ้ารำที่สวยงามนะครับ
ครับสำหรับขบวนที่ท่าน
เป็นการ
กำลังรับชมและรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นขบวนของโรงพยาบาลกระสัง
เขาเรียกว่า แสดงความสามัคคี นะครับ คนนำลำสวยมากครับ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลคุณภาพ
<laughs> น่าจะรำมาจาก
และส่งเสริมสุขภาพ
นู่นเลยจากอำเภอมาถึงนี่
ประชาชนนั้นให้ความไว้วางใจ
ชื่นชมครับชื่นชม ชื่นชมมากนะครับสปิริตดีมากนะครับลำสวยด้วยนะครับการแต่งกายก็สวย
โดยการนำของท่านนายแพทย์โสมนัสเกยสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระสัง
นะครับ บนศีรษะสวมดอกไม้สวยงามนะครับ
คุณสนทรีหานเสมอ หัวหน้ากลุ่ม
เหมือนกันหมดเลย
หัวหน้า กลุ่มงานการพยาบาล คุณสาริกาเชื้อสิงห์
ครับ
หัวหน้าบริหารทั่วไปโรงพยาบาลกระสัง
โหลดเทสโอเค
พร้อมด้วยหัวหน้า
ครับ
โอเคค่ะ
ฝ่าย
โอ้โหบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะคะนอกจากจะดูแลผู้ป่วยดีแล้ว
หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกระสังทุกท่าน
อ่ายังร่วมงานพิธีกับชุมชนได้อย่างดี
วันนี้พวกเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ได้อย่างดีเลย
เยี่ยมด้วยนะคะเนี่ย
ที่จะร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย
นะครับ ก็ตามด้วยนะครับ
นั่นก็คือประเพณีลอยกระทง
ขบวนกระทง นะครับตามด้วยขบวนกระทงซึ่ง
ของอำเภอกระสัง
สังเกตได้เลยคุณครูลูกไม้นะครับ
ประจำปีสองพันห้า
อะไรคะ
กระทง
ร้อยหกสิบสาม
ทุกท่านที่ถือมาในวันนี้เป็นกระทงที่ประดิษฐ์มาจาก
ขอเสียงพี่น้องชาวโรงพยาบาลกระสังหน่อยคร
วัสดุ
วัสดุธรรมช
ับ
ธรรมชาตินะครับ
าติใช่แล้วค่ะ
ชะ
เป็นใบตองนะครับซึ่ง
ชะ ชะ
ใบตองเนี่ย ใช้ได้ทุกอย่างจริงๆเนาะ
จริงค่ะคุณครูป๊อปต้นกล้วยเนี่ยกินได้หมดเลยทำได้หมดเลยเป็นอเนกประสงค์จริงๆเลยนะคะเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างเลยทำให้สวยก็ได้ อืม ใช่ครับ เป็นเป็นครับ
สวยงามตามสไตล์ของโรงเรียนมัธยมใช่ไหมคะอ่า
อ่าฮะนะครับเป็นโรงเรียนใหญ่ด้วย
ใช
นะครับนาง่นพมาศก็คือเป็นอย่างเต็มที่
เอ๊ะลูกรู
ใช
แล้วนะครับสว่ยงามเช่นเดียวกันถือกระทงก็สวยคนก็สวยกระทงข้างหลังที่มาประกวดด้วยกับในขบวนก็สวยโอ้โห
ผมมาทำอะไร
ใช่ค่ะสวยไปทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
ไปทุกอย่างเลยนะครับน่าจะตามด้วย
บุคลากรนะคะในโรงโยกไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะโยกไปพร้อมกันเลยนะคะอ่าขบวนเราน่าจะหมดแล้วใช่ไหมคะคุณครูป๊อป
ใช่ครับผม
อ่าขอขอบคุณเอ่อรถฉุกเฉินนะคะจากโรงพยาบาลกระสังนะคะที่ช่วยดูแลตลอดการเดินทางของการแห่ขบวนกระทงนั่นเองนะคะ
อ่า ครับผม อ่าฮะ สำหรับขบวนในวันนี้นะครับเราก็ขอมอบหน้าที่ทั้งหมดให้กับท่านคณะกรรมการนะครับ
ค่ะ
ขอมอบหน้าที่ทั้งหมดให้สำหรับคณะกรรมการเป็นคนตัดสินว่า
ใช
ขบ่วนแห่ในวันนี้ใครจะได้มาดูบนเวทีเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
มีถ้วยรางวัลให้หมดสามนะครับสามถ้วยมีถ้วยของการประกวดนางนพมาศถ้วยของข่บวนแห่ถ้วยของการแสดงศิลปะพื้นบ้านเดี๋ยวจะมีการแสดงศิลปะพื้นบ้านนะบนเวที
ใช่ค่ะ ใช ศิลปะพื้นบ้านใช่ ใช่จากโรงเรียนเทศบาลกระสังถึงสองชุดการแสดงนั่นเองนะคะ
ครับผม ใช่ สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับรู้สึกว่าจะหมดหน้าที่แล้วจะได้มอบหน้าที่ในครั้งต่อไปนะครับให้กับพิธีกรนะครับที่จะร่วมทำกิจกรรมนะครับในลำดับต่อๆไปนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อ่าได้เวลาอันสมควร ใช่ค่ะ ก
อ่าสำหรับวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคุณครูลูกไม้ขอ
็ โอ้โหรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
เป็นเกียรติเนาะ
ถ้ายังไงเราสองคนขอรับใช้งานหน้าอีกใช่ไหมคะคุณครูป๊อป
โอเคครับผม
เออใช่ไหมคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ได้รับเกียรติมาทำงานเป็นพิธีกรเปิดกิจกรรมในช่วงแห่ในรอบ่นี้นะครับ
ใช่ ใช ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ พาพี่น้องมาชมงานวันลอยกระทงครับนี่ครับกระทง กระทงสวยๆกระทงสวยๆสวัสดีครั้งยินดีต้อนรับเข้าสู่กระสังซาวด์ มาถึงที่งานนะครับวันนี้สระน้องกบแต่ไม่มีกระทงลอยเหมือนครับพี่ซื้อกระทงไหมเอาถูกๆกับยี่สิบบาทมาแล้วไม่มีกระทงลอยเนี่ยตอนเนี้ยมาแต่ตัวไม่มีกระทงอ่ะตอนนี้ก็กำลังทำการลอยกระทงอยู่ครับอยู่ที่สระนู่นรถเฮเขานู่นไอ้ฝั่งนู้นก็เล่นอะไรไม่รู้โอ้จอรำครับ ไอ้ขนาดนั้นถ้ามันทำถ้ามันทำแบบเล่นสดได้เนาะ
เล่นตรงกลางพอดีนะ
อืม ก็มันใส่ตู้หน้าหลังแล้วก็ทำสดไปเลยเนาะ แต่ก็ยังว่าแล้วไม่มีใครเล่นสด ตอนนี้อยู่ที่งานครับ ดูเมฆครับ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับ ฝนจะมานะวันนี้ เดินมาไปเช็ค ขณะนี้ก็เวลาหกโมงเกือบ หกโมงนิดๆแล้ว บางคนก็ถือกระทุง กระทง กระทงลงทางครับปีนี้ <laughs> กลับแล้ววันนี้ กระทงลงทาง ฮะ ไม่มีแล้ว ปล่อยรถนั่นจอดแล้วบอก เนี่ยลอยตอนเนี้ยสบายเลยพอดีเลยโย ไม่มีกระทงไม่มีกระทง ในรถไอ้คันนั้นวะไปแล้วบอก ไอ้คันนั้นน่ะที่ไอ้รถกระบะ น่าจะไปแล้ววะ น่าจะไปทางโน้นแล้ว ว่าจะไปด้วยว่าเอาไปเอารถด้วย ไม่รู้แถวบ้านลอยยังเวลานี้ ก็สาวๆ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ใครอยากจะมาลอยก็มาลอยได้นะ เทศกาลลอยกระทง มีทุกปีครับ โอ้นักดนตรี นักดนตรีมาเอารถแห่กลับด้วยอ่ะ เล่นต่อป่ะคืนนี้ นี่ นักร้อง มือคีย์บงคีย์บอร์ด มันไปแต่ตัวมันไม่เอารถแห่ไปด้วยเหรอ อันนี้มืออะไรมือเบส
ของเรานะครับ
ใช้กลองไฟฟ้าเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับเหมือนกันเลย
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญพี่น้องของเราที่ร่วมขบวนแห่นะครับมานั่งบริเวณที่เราเตรียมไว้ให้ท่านนะครับเรียนเชิญตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวท้องฟ้าคงจะไปก่อนนะ ครับ ก็ที่เป็นที่ของประชาชนของเรานะครับทุกที่นะครับที่ได้บอกกล่าวท่านก็
กระทงสวยๆ
เข้าไปดูแลความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับของส่วนของท่านเองนะครับ
ค่ะปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ ต่างจากปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วนะคะ
อะไรมันวุ่นเลยเวียบหมดแล้ว
แต่ปีนี้ก็จะเป็น
โอกาสนี้เรียนเชิญพี่น้องเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมขบวนแห่มานะครับเรียนเชิญมานั่งบริเวณหน้าเวทีนะครับที่เราได้เตรียมไว้ให้ท่านนะครับตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะเพราะว่าเราจะได้มีพิธีเปิดงานลอยกระทงอย่างเป็นทางการที่อำเภอกระสังนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นวงดนตรี
ของท่านสสอนุพงศ์
ลูกทุ่งคอมโบจากโรงเรียน กระสังพิทยาคมนะครับ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องคะก่อนที่เราจะมีงานลอยกระทงอย่างเป็นทางการนั้นนะคะเราจะมีพิธีเปิดงานลอยกระทงนะคะวันนี้ค่ะ ทางเทศบาลตำบลกระสังนะคะนำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลกระสังคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ
ครับ แล้วก็ท่านรองนายกทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ
ท่าน ครับท่านประธานสภาเทศบาลตำบลกระสังแล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระสังและพี่น้องเราชาวเทศบาลกระสังทุกท่านนะครับ
พี่ได้รวยนี่ ได้รวย นารถ
ค่ะก็พื้นที่ในการจัดงานคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะหลังจากที่
พกโลนะ
สภาวะโรคติดต่อนะคะก็คือโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็ยัง New Normal กันอยู่นะคะอยู่ไกลๆอย่างเป็นห่วงกันนะคะ
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้จัดเตรียมนะครับอุปกรณ์และก็สิ่งต่างๆที่จะมาประกอบพิธีเปิดก่อนสักครู่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะทุกท่านนะครับที่มาบริเวณบริเวณงานแห่งนี้นะครับมานะครับนั่งตรงที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อที่จะประกอบพิธีนะครับการเปิดกระทงนะครับ